สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปนี้เนาะจ้า ก็เป็นคลิปเก็บผัก มื้อนี้ก็วันที่ 23 เนาะจ้า กุมภาพันธ์ 2568 เป็นวันอาทิตย์เนาะจ้าพี่น้อง หลังจากปลูกข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า มากู้ต้นพันธุ์นั่นผักชีจีนเนาะจ้า กู้เอาเมล็ดมันเนาะจ้า แล้วบัดนี้ก็สิมาเก็บผักเนาะจ้าพี่น้อง เก็บผักหอมเนาะจ้า หอมที่เก็บอยู่นี่ก็คือหอมแบ่งเนาะจ้าพี่น้อง ก่อนสิเก็บก็หดน้ำเนาะจ้า หดน้ำให้ซุ่มก่อนเนาะจ้า เวลาเฮาถอนต้นขึ้นมามันก็จั่งสิบ่ขาดเนาะจ้า เก็บผักหอมนี่ละจ้านี่ เก็บผักหอมเสร็จก็สิเก็บผักชีจีนแปลงข้างหลังเนาะจ้านะ นี่เนาะจ้า เป็นต้นหอมแบ่งเด้อจ้านี่ ต้นสดก็เก็บขายเนาะจ้าพี่น้อง ต้นพันธุ์ก็ยังส่งอยู่คือเก่าเนาะจ้า พี่น้องสนใจต้นพันธุ์ก็เข้าไปสั่งซื้อได้เนาะจ้า ทางเพจบ้านสวนฟาร์มออร์แกนิค หรือว่าทางแอปส้มก็ได้เนาะจ้า ก็สิฝากไว้ทุกคลิปละจ้าพี่น้อง สำหรับช่องทางการสั่งซื้อพันธุ์ผักเนาะจ้า ต้นสดก็ส่งเด้อจ้าพี่น้อง ต้นพันธุ์สดก็ส่งเนาะจ้า แบบหัวก็ส่งเนาะจ้า สำหรับหอมแบ่งก็มีหลายพันธุ์จ้า หอมเขียวน้อยก็มีเนาะจ้า หอมเลย หอมดอกเนาะจ้า สนใจพันธุ์ใดก็สามารถสั่งซื้อได้เนาะจ้าพี่น้อง ผักแป้นก็มีเนาะจ้า คันนั้นอยากเบิ่งหลากหลายชนิดก็เข้าไปสั่งซื้อในแอปส้มได้เนาะจ้าพี่น้อง มีพันธุ์ผักหลากหลายชนิดเนาะจ้า เก็บผักหอมผักชีแล้ว บัดนี้ก็สิได้ไปเก็บแตงกวาต่อเนาะจ้าพี่น้อง เก็บเสร็จแล้วเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็เอาลงมาล้างเนาะจ้า อยู่ท่าหม่องเก่าเฮาที่เคยล้างนี่ละจ้า มื้อนี้ก็สิใช้เวลาโดนแน่เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ที่เฮาหลกมานี่เป็นหอมแบ่งเนาะจ้า หอมแบ่งก็สิได้ลอกใบคาบใบเหลืองเนาะจ้า ถ้าหอมเขียวน้อยมันก็สิล้างง่ายกว่านี้เนาะจ้าพี่น้อง ใบคาบใบเหลืองก็สิบ่ลอกยากเท่าหอมแบ่งเนาะจ้า นี่ก็เป็นบ่อน้ำหม่องเก่าละจ้าพี่น้อง น้ำที่เฮาใช้ปลูกผักนี่เนาะจ้า บัดนี้สิไปเก็บผักชีจีนจ้าบัดนี้ นี่เนาะจ้า แปลงผักชีจีนเฮาก็บ่งามดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าก็เก็บพอได้ไปมัดแปะใส่กันกับผักหอมเนาะจ้า ตะกี้ก็งามอยู่ละจ้าพี่น้อง บัดนี้มันต้นมันใหญ่เกินแล้วเนาะจ้า เฮ็ดมัดใหญ่ๆ เอาเนาะจ้าพี่น้อง มัดละ 10 บาท บัดนั้นเก็บผักชีจีนแล้วสิได้ลงไปหักข้าวโพดเนาะจ้า หักข้าวโพดแล้วก็จึงปิดท้ายด้วยเก็บบักแตงเนาะจ้า หักข้าวโพดเข้าไปต้มถ่าเนาะจ้าพี่น้อง เก็บบักแตงก็สิขึ้นไปทันข้าวโพดเกือบสุกพอดีเนาะจ้า ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็สิไปหักข้าวโพดต่อเนาะจ้า เก็บผักหอมผักชีแล้วแล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็มาพ้อกันอยู่แปลงข้าวโพดเนาะจ้า หักข้าวโพดไปต้มคือเก่าละจ้าพี่น้อง นี่ก็สิหักข้าวโพดขึ้นให้ตาเลาเข็นขึ้นไปก่อนเนาะจ้า ก็สิไปแต่งฝักไปต้มถ่าไว้อยู่บ้านเนาะจ้า หักข้าวโพดแล้วบัดนี้จั่งสิไปเก็บบักแตงเนาะจ้าพี่น้อง หักไปแล้วถุงหนึ่งเนาะจ้า ได้ไปแล้วถุงหนึ่ง ถุงปุ๋ยหน่อยหนึ่งเนาะจ้า นี่ถุงที่สอง ต้มมื้อละสองกะละมังเนาะจ้า เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะจ้านี่ ข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์นั่นหวานชมพูเนาะจ้า เมล็ดข้างในสิเป็นสีขาว คันฝักแก่มาแหน่สิออกชมพูเนาะจ้า เดี๋ยวสิหักต้นออกแบบนี้เลยเนาะจ้า หักออกจากต้นแบบนี้เลย ส่วนต้นมันบัดนี้จ้าเอาไปหยัง สิพาย่างไปเบิ่งเนาะจ้า ฝักหักไปต้มขายเนาะจ้าพี่น้อง ส่วนต้นนั่นตัดไปบดให้งัวเนาะจ้า เบิ่งเปียงจ้านี่ ที่เห็นแปลนๆ มานี่ก็คือต้นเฮาหักไปเป็นตัดไปบดให้งัวเนาะจ้า บ่ได้ถิ่มเด้อจ้าพี่น้อง ฝักอ่อนก็ขายเป็นข้าวโพดฝักอ่อนได้เนาะจ้า ฝักใหญ่ก็ต้มขาย ลำต้นก็ไปบดให้งัวเนาะจ้า เด้เบิ่งอันข้างในเนาะจ้าพี่น้อง เม็ดสีแบบใดเนาะจ้า เป็นในดีเด้อจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ลักษณะข้างในก็สิเป็นสีขาวออกชมพูชมพูแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง รสชาติหวานเนาะจ้า เหนียวนุ่มตามสไตล์ข้าวโพดข้าวเหนียวละจ้า หักใหม่ต้มสดทุกมื้อเนาะจ้าพี่น้อง ข้าวโพดก็รสชาติดีเนาะจ้า บ่ได้ข้ามคืน เบิ่งเปียงจ้าพี่น้อง ฝักข้าวโพดเนาะจ้า มีแต่งามๆ เลยจ้า ก็ปลูกแบบเดียวกันกับที่เฮาเฮ็ดคลิปปลูกให้เบิ่งมื้อเช้าเนาะจ้าพี่น้อง ปลูกเรียงแถวแบบนี้เนาะจ้า ลักษณะต้น ปลูกเรียงแถวแบบนี้ให้ได้ระยะห่างเนาะจ้า ประมาณนั้นต้นละ 10 เซนนี่เนาะจ้า เป็นแถวเป็นแนวมา ฝักก็สิใหญ่เสมอกันดีแบบนี้เนาะจ้า เบิ่งเปียงจ้า มีแต่ฝักใหญ่ๆ เนาะจ้า ฝั่งนี้บ่ทันได้หักมาฮอดเนาะจ้า แต่ก็แก่พอหักเบิดแล้วเนาะจ้า มื้อสองมื้อนี้ก็สิหักเบิดแล้วจ้า ฝักใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้า น้ำถึงเนาะจ้าพี่น้อง ข้าวโพดถ้าน้ำถึงก็เป็นเม็ดเป็นในดีเนาะจ้า บ่โหว่บ่ว่องเนาะจ้าพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศเนาะจ้า สดๆ อยู่สวนเลยเนาะจ้า ถ่ายคลิปมื้อใดลงมื้อนั้นเด้อจ้าพี่น้อง บ่มีการดองคลิปเนาะจ้า คลิปมื้อนี้วันที่ 23 กุมภาเนาะจ้า วันอาทิตย์ก็ลงมื้อนี้เลยเนาะจ้า เสร็จเรียบร้อย ตัดต่อคลิปก็เอาลงให้พี่ให้น้องได้รับชมเนาะจ้า เดี๋ยวเสร็จจากหักข้าวโพดแล้วบัดนี้สิไปเก็บแตงกวาเนาะจ้า ส่วนข้าวโพดก็สิให้ตาลาวเข็นขึ้นบ้านก่อนเนาะจ้า ไปต้มถ่า ส่วนว่าเฮาเก็บแตงกวากลับขึ้นไป ข้าวโพดมันหม้อแรกก็สิสุกพอดีเนาะจ้า ไปเก็บแตงกวากันต่อเลยจ้าบัดนี้ มาต่อกันที่แปลงแตงกวาเนาะจ้าพี่น้อง แตงกวาสองแถวเนาะจ้า ปลูกแปลงหนึ่งมีสองแถวเนาะจ้านี่ ลมแฮงคักจ้าพี่น้อง อากาศก็บ่ได้ร้อนมากเนาะจ้า อากาศก็กำลังดีนี่ล่ะจ้า ตอนนี้ก็ 8 โมงเกือบ 9 โมงแล้วเนาะจ้า แดดขึ้น แดดแฮงอยู่จ้า แต่ว่าก็บ่ได้ร้อนเนาะจ้า ลมเย็นสบายอยู่เนาะจ้า เก็บแตงกวาเสร็จก็สิขึ้นบ้านแล้วจ้าบัดนี้ หน่วยก็พอมีให้เก็บอยู่เนาะจ้า เก็บซุมื้อบ่เว้นเลยเด้นี่จ้าพี่น้อง พอได้กินได้ขายอยู่เนาะจ้า เหลือกินก็ขายเนาะจ้า กินบ่เบิดดอกจ้าพี่น้อง ปลูกส่ำนี้ก็ได้ นี่เนาะจ้า เหตุผลที่เฮาเก็บซุมื้อเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อให้น้องมันใหญ่ต่อเนาะจ้านี่ คันบ่เก็บออกน้องก็บ่ใหญ่เนาะจ้า เครือก็บ่เดินเนาะจ้า ยอดก็บ่เดิน ยอดก็กุดไปเนาะจ้าพี่น้อง ก็เลยต้องเก็บทุกมื้อเนาะจ้า ได้น้อยได้หลายก็เก็บออกเนาะจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ถ้าสมมุติว่าเฮาเก็บหน่วยนี้ออกแม่นบ่จ้า หน่วยน้อยต่อไปนี่จ้า นี่ก็สิได้ใหญ่ตามขึ้นมาเนาะจ้า มีทุกข้อเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงนี่ จนสุดเนาะจ้า เบิ่งเด้อนี่จ้า นี่ก็แม่นเนาะจ้า นี่ก็แม่น นี่เนาะจ้า นี่ นี่เนาะจ้า เมื่อกี้เฮาก็เก็บข้อนี้ ถ้าเก็บข้อนี้ออกไป ข้อต่อไปเนาะจ้า ที่เป็นหน่วยก็สิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ เนาะจ้า เป็นเทคนิคง่ายๆ เนาะจ้าพี่น้อง ของชาวสวนเนาะจ้า นี่เนาะจ้า เบิ่งจ้าพี่น้อง เครือนี่เนาะจ้า ก็เป็นหน่วยซุข้อคือกันเนาะจ้าพี่น้อง เก็บหน่วยนี่ออกเนาะจ้า ถ้าพอน้ำเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าพอน้ำก็สิเป็นหน่วยเป็นดอกให้ได้เก็บโดนเนาะจ้า สำหรับแตงกวา นี่เนาะจ้า หน่วยกำลังดีเนาะจ้า นี่หน่วยกำลังงามพอกินเนาะจ้า เก็บออกแบบนี้ก็มีข้อดีอีกอย่างเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าหน่วยใดที่เป็นแมงวันทองมาขี้ใส่เนาะจ้า เป็นบ้งเป็นหนอน เฮาเก็บออกจั่งซี้ก็เป็นการฆ่าบ้งฆ่าหนอนแมงวันทองไปนำเนาะจ้า ตัดวงจรไปเนาะจ้า หน่วยก็งามๆ จ้าพี่น้อง เดี๋ยวสิขอตัวไปเก็บแตงกวาก่อนจ้า เก็บเสร็จสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้า แล้วก็สิพาขึ้นบ้านแล้วจ้าบัดนี้ อดบ่ได้เนาะจ้าพี่น้อง มาพ้อหม่องนี้ดกแฮงเนาะจ้า ก็เลยเก็บคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้า เดี๋ยวเก็บให้เบิ่งเนาะจ้า ดกแฮงเนาะจ้า เก็บออกเบิดเด้อจ้า นี่ สิจ่งไว้หน่วยหนึ่งเนาะจ้า ไว้ถ้าเก็บมื้ออื่น โอ้ย เนาะจ้า ดอกคาก้น ข้างล่างก็มีเด้อจ้านี่ เบิ่งเปียง คันหดน้ำเนาะจ้าพี่น้อง เป็นดอกเป็นหน่วยได้เก็บเรื่อยๆ เนาะจ้า ก็ใกล้สิสุดแถวแรกแล้วจ้าพี่น้อง จ้า เบิ่งเปียงพี่น้อง พันธุ์ไมโครซี่เนาะจ้า ของสอนแดง ไปหาซื้อมาปลูกกันได้เนาะจ้าพี่น้อง มีขายทั่วไปเนาะจ้า นี่เนาะจ้า ก็สิสุดแถวแล้ว ต่อไปก็สิไปเริ่มอีกแถวหนึ่งเนาะจ้า เริ่มเก็บแถวสองแล้วเนาะจ้า มาเบิ่งหม่องนี้จ้าพี่น้อง ดกดีขนาดเนาะจ้า เก็บไปก็ออนซอนไปเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่งเปียงนี่ กองอยู่นำพื้นก็เท่านั้นเนาะจ้า เก็บมาเลยยาย แตงกวาก็อยู่ข้างๆ กับแปลงข้าวโพดนี่เนาะจ้าพี่น้อง อันนี้กำลังเกิดเนาะจ้า ได้จักคาฝ่ามือนี่เนาะจ้า ส่วนแปลงที่เฮาปลูกมื้อเช้าก็พู้นเนาะจ้า นี่ติดกันแท้น่ะจ้า ก็สิเหลืออยู่สามแปลงเนาะจ้า ก็สิค่อยๆ ปลูกไปเนาะจ้าพี่น้อง น้ำก็ลงทุกคลองเนาะจ้า การนั้นลงน้ำใส่คลองไว้แบบนี้ก็มีข้อดีเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าสมมุติว่าเฮารื้อแปลงเนาะจ้า หนอนนั่นพวกบ้งกินใบผักเนาะจ้า ก็สิบ่สามารถจะข้ามคลองมาฝั่งนี้ได้เนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็ทำความสะอาดเนาะจ้า ตากแปลงให้แห้ง ตากแดดไว้อาทิตย์หนึ่งเนาะจ้า พวกหนอนบ้งอิหยังก็สิตายไปเนาะจ้า เป็นการตัดวงจรหนอนแมงบ้งไปเนาะจ้าพี่น้อง เก็บสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยเนาะจ้า บัดนี้ก็ย่างเข้าแถวกลางเนาะจ้า แถวกลางก็สิบ่เหลือหน่วยหลายปานใดดอกจ้า แต่ว่าก็ย้านมันมีหน่วยเล็ดลอดเนาะจ้า ก็เก็บออกให้เบิด ผลงานมื้อนี้เนาะจ้า ได้หลายเติบอยู่เด้อจ้าพี่น้อง นี่เนาะจ้า ทองถุงเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็สิขึ้นบ้านแล้วจ้า ขึ้นฮอดบ้านแล้วจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็มาล้างแตงกวาต่อเนาะจ้า ล้างก่อนจั่งสิแพ็คถุงเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นผักหอมผักชีเนาะจ้า ส่วนหอมดอกถุงนี่เก็บอยู่หน้าบ้านเนาะจ้า มื้อเช้าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะจ้า มาเบิ่งดอกหอมเนาะจ้า ดอกหอมกำละ 10 บาทเด้อจ้าพี่น้องนี่ กำใหญ่ๆ เลยเนาะจ้า เฮ็ดมัดละ 10 บาทเนาะจ้าพี่น้อง เก็บอย่างละเล็กละน้อยเนาะจ้า ตื่มกันอย่างละ 100 200 เนาะจ้า ตื่มกันไปได้หลายเองเนาะจ้าพี่น้อง มัดดอกหอมแล้วแล้วเนาะจ้าพี่น้อง บัดนี้ก็มามัดผักชีต้นหอมเนาะจ้า ดอกหอมบ่พอคัก เดี๋ยวสิย่างไปเก็บในสวนมาเพิ่มเนาะจ้า นี่มัดละ 10 บาทเนาะจ้าพี่น้อง ผักปลูกเองอยู่สวนเนาะจ้า เก็บไว้ได้โดนเนาะจ้าพี่น้อง บ่เน่าบ่เปื่อยง่ายเนาะจ้า แพ็คผักเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง ข้าวโพดก็ปรุงไปแล้วเนาะจ้า หม้อหนึ่ง แต่ว่าบ่ได้เอามาถ่ายคลิปเนาะจ้า บ่ทัน แม่ค้าเพิ่นมารับไปแล้วเนาะจ้า หอมดอกเพิ่นก็เอาไปแล้วเนาะจ้า ก็จะเหลือแต่แตงกวานี่จ้า บ่กี่ถุงกับผักหอมผักชีเนาะจ้า ส่วนอันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่เฮาส่งออนไลน์เนาะจ้า ผักสดก็ขายเด้อจ้าพี่น้อง ออนไลน์ก็ขายเนาะจ้า มื้อนี้ก็มีออเดอร์เจ็ดกล่องเนาะจ้า ก็ประมาณนี้ละจ้าพี่น้อง ยังไงก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า ชื่นชอบคลิปเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า